การติดตั้งครับ ติดตั้งไม่ยากนะครับ การติดตั้ง แค่เรามีก๊อกน้ำที่ซิงค์ล้างจานนะครับ จะทดสอบให้ดูนะครับ การติดตั้ง ไม่ยุ่งยากมากเลยครับ อันนี้ชุดนี้ ก๊อกนี้ก็จะมีมาให้พร้อม เครื่องกรองนะครับ จะมีสายให้ สายนี้ประมาณสองเมตรนะครับ แล้วก็จะมีหัวเบี่ยงแบบนี้ แล้วก็จะมีชุด ปลั๊กไฟตัวนี้นะครับ พร้อม พร้อมทั้งชุดเลยนะครับ ก็คือ พร้อมใช้งานนะครับ แค่เรามี ก๊อกน้ำที่ซิงค์ล้างจานนะครับ เราสามารถ มาติดตั้ง ที่ก๊อกน้ำได้เลยครับ แค่ ใส่ ตัว ตัวเกลียวตัวนี้นะครับ ตัวเกลียวนี้ ก่อนนะครับ แล้วก็หมุนเกลียว เข้ากับก๊อก ติดตั้งได้เลย ไม่ยากนะครับ ง่ายๆ อันนี้ก็คือ น้ำ ออกจาก ก๊อกนี้ได้เลย อันนี้ก็คือน้ำประปาทั่วไป หัวฟู่นี้ก็เอาไว้ล้างจานล้างผักได้ อันนี้ก็ หัวเบี่ยงฝั่งนี้ก็คือ น้ำกรองจะเป็นรูปสัญลักษณ์ หยดน้ำแบบนี้ หยดน้ำแบบนี้ อันนี้คือน้ำกรอง เราบีบมาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นน้ำประปาธรรมดาครับ แล้วก็กรองฟู่ เวลากรองนะครับ เวลาบีบมาที่ตำแหน่งกรอง จะไม่มีน้ำทิ้งเหมือนระบบ อาร์ โอ ระบบนี้จะไม่มีน้ำทิ้งเลยครับ ก็คือประหยัดทรัพยากร ธรรมชาติ แล้วก็ประหยัดเงินเราด้วยที่สำคัญ แล้วจะมาพูดถึง เทคโนโลยีของเครื่องกรอง eSpring ครับ เทคโนโลยีตัวนี้ก็คือ เป็น ด้านในไส้กรองตัวนี้ครับ ด้านในไส้กรองคือ ทุกชิ้นส่วนของ eSpring เนี้ยจะคือจดลิขสิทธิ์หมดนะครับ จดสิทธิบัตรหมดนะครับ ด้านใน ไส้กรอง eSpring ตัวนี้ จะเป็นเทคโนโลยี Smart Chip นะครับ ก็คือ Smart Chip ของเครื่องนี้ เครื่องกรองน้ำ eSpring จะเตือน เตือนเมื่อถึงกำหนดเปลี่ยนชุดไส้กรองนะครับ แล้วก็ ถึงกำหนดเปลี่ยนชุดไส้กรองกัมมันและหลอดอุลตราไวโอเลตนะครับ ประมาณปีละหนึ่งครั้งครับ ตามการใช้งานจริงนะครับ เมื่อมีปัญหาผิดปกติก็ เครื่องก็จะเตือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ พลังงาน พลังงานเชื่อมต่อกระแสไฟฟ้านะครับ ก็คือแบบไร้สายแบบ e-copper นะครับ ส่งกระแสไฟฟ้าผ่านอากาศน้ำและส่วนกระส่วนประกอบพลาสติกนะครับ ไปยังหลอดอุลตราไวโอเลตนะครับ ก็คือปลั๊กไฟเนี่ยระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็คือไม่มาต่อกันโดยตรงกับชุด ชุดไส้กรองตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเทคโนเทคโนโลยีนะครับ คือเทคโนโลยี e-copper นะครับ ก็คือตัวนี้ก็จดลิขสิทธิ์เรียบร้อยนะครับ แล้วหลอดอุลตราไวโอเลตตัวนี้กำจัดแบคทีเรียไวรัสได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทคโนโลยีหลอดอุลตราไวโอเลตนะครับ ก็คือแสง ยู วี ตัวนี้ เป็นหลอดอุลตราไวโอเลตอันทันสมัยถูกล้อมรอบด้วยแผ่นสแตนเลสนะครับ แผ่นสแตนเลสสตีลนะครับ คือตัวนี้จะล้อมรอบหลอด ยู วี ไว้นะครับ และก็จะสะท้อนแสงและเพิ่มแท่งหินนะครับ แท่งหินควอตซ์นะครับ เพิ่มเพื่อประสิทธิภาพการทำงานสูงสุด สามารถทำลายแบคทีเรียและไวรัสในน้ำดื่มได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และก็เทคโนโลยี Instant On นะครับ ก็คือหลอดอุลตราไวโอเลตของ eSpring จะติดทันที เมื่อคุณเปิดก๊อกน้ำและต้องและดับลงเมื่อน้ำหยุดไหลนะครับ ก็คือเวลาเราบิดไปตำแหน่งกรองน้ำก็คือหลอด ยู วี จะทำงานทันทีนะครับ แล้วก็การันตีด้วยมาตรฐานครับสำคัญครับตัวนี้ ของการันตีด้วยมาตรฐานระดับโลกและรางวัลคุณภาพนะครับ เป็นมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ นะครับ ก็คือมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ เนี่ยคือมาตรฐานที่ สี่สิบสอง ด้านผลกระทบด้านกายภาพนะครับ ลดปริมาณสิ่งปนเปื้อนในน้ำดื่มที่มีผลกระทบต่อรสชาติกลิ่นและความใสของน้ำดื่มนะครับ แล้วก็ได้มาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ ที่ ห้าสิบสาม ผลกระทบด้านสุขภาพนะครับ ลดปริมาณสิ่งปนเปื้อนในน้ำดื่มที่มีอยู่มากมายหลายชนิดนะครับ รวมถึงสารตะกั่วและใยหิน สารประกอบอินทรีย์ที่ระเหยได้นะครับ แล้วก็ มาตรฐานที่ ห้าสิบห้า นะครับ การบำบัดน้ำทางจุลชีววิทยาด้วยแสงอุลตราไวโอเลตนะครับ กำจัดเชื้อโรคในน้ำดื่มนะครับ แล้วก็มาตรฐานที่ สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ กำจัดสิ่งปนเปื้อนที่เกิดขึ้นใหม่ สิ่งปนเปื้อนหรือสารประกอบที่เกิดขึ้นใหม่ รวมถึงยาครับ โอ ที ซี บางชนิดนะครับ สารเคมีกำจัดวัชพืชและยาฆ่าแมลงชนิดชนิดใหม่ ก็สามารถกำจัดได้หมดนะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู คิว เอ นะครับ ก็คือมาตรฐานตัวนี้เป็นมาตรฐาน โกซีด นะครับ ช่วยคัดสรรผลิตภัณฑ์เครื่องกรองน้ำคุณภาพสูงให้แก่ผู้บริโภค โดยจะมอบให้สัญลักษณ์ โกซีด นะครับ ให้กับระบบกรองน้ำที่มาตรฐานเท่านั้นนะครับ หรือมาตรฐานเหนือกว่ามาตรฐานอุตสาหกรรม ช่วยสร้างความมั่นใจให้ในคุณภาพน้ำดื่มให้แก่ทุกคนนะครับ อันนี้คือมาตรฐานโกซีดนะครับ แล้วก็รางวัลมากมายนะครับ อันนี้เป็นรางวัล รางวัลเลย Best Plastic Award นะครับ ก็คือรางวัลนี้ ได้รับรางวัลนี้ก็คือติดต่อกันยาวนานถึงอย่างต่อเนื่อง เก้า ปีซ้อนตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบแปด โดยบริษัท Ford Ford and Sullivan นะครับ ก็คือเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จทางการตลาดและพัฒนาคิดค้นผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เป็นรางวัลออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมจากสมาคมวิศวกรพลาสติกนะครับ ก็คือรางวัลเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นการการันตีได้เลยว่ามีมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ ถึงมากถึง สี่ มาตรฐานเลยนะครับ เราจะสังเกตดูมาตรฐานน้ำดื่มขวดบรรจุขวด จะมีไม่กี่มาตรฐานเท่านั้นเองนะครับ แต่เครื่องกรองน้ำ eSpring เราสามารถได้มาตรฐานถึง สี่ มาตรฐานของมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ นะครับ ก็คือมาตรฐานก็คือสำคัญมากนะครับ ก็คือสามารถการันตีเครื่องกรองน้ำ ก็ขอฝากเครื่องกรองน้ำคุณภาพที่คู่ควรกับทุกคนในครอบครัวเรานะครับ ขอบคุณครับ